สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จ๋าจะมาปั่นนี่ค่ะ healthy healthy คะน้าเคลนะคะ ใส่นี่จะมีแครอทสับปะรดมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูก ใส่เข้าไปตามที่เราอยากจะทานนะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ ใส่สับปะรด อันนี้สับปะรดครึ่งลูกนะคะ ครึ่งลูกสับปะรดภูแลครึ่งลูก แครอท baby แครอทหนึ่งหัว แล้วก็มะเขือเทศราชินีหนึ่งกำใส่เข้าไป คะน้าเคลมันมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เรามากินผักเนาะกินผักเป็นยาดูแลสุขภาพกันเยอะแล้ว นี่พี่จ๋าอายุห้าสิบแล้วนะคะ ขึ้นเลขห้าละ ขึ้นแท่นเลขห้าแล้วก็ต้องดูแลรักษาตัวเองละ เพราะว่าเป็นวัยทองฝังเพชรละค่ะ ก็ใจอาหารเป็นยา มะนาวนี่เดี๋ยวเราบีบทีหลังเนาะ บีบทีหลัง นี่คะน้าเคลต้นอ่อนๆ ต้นน้อยๆ แบบบ่ต้องบ่ต้องเด็ดก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปสักกำหนึ่ง ใครชอบ ใครชอบ คือมันจะแบบเหม็นเขียวนะคะน้าเคลนี่นะ มันราชินีของผักใบเขียวนะคะเนี่ย มีประโยชน์มากมาย มีแคลเซียม มีสารอาหารเยอะมาก จะใส่นมถั่วเหลืองลงไปเลยนะคะน้ำลงไปหน่อยนึงเพื่อจะได้เวลาปั่นปั่นปั่นใจสับปะรดความหวานจากสับปะรดนะ ถ้าไข่ถ้าไข่กินแบบปั่นนะคะ ไข่กินแบบอันนี้บ่ได้ก็ลองกินแบบ เอ่อ กินแบบขั้นแยกกากดูก็ได้นะคะ ถ้ากินแบบสมูทตี้บ่ได้นะ เรียบร้อย ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามากินกันเลย ได้มาแล้วนะคะ เทใส่แก้ว อันนี้เรา กินแบบสมูทตี้นะคะ กินแบบสมูทตี้ บีบมะนาวลงไปด้วยค่ะ ตอนนี้โควิดเยอะเนาะ นี่กินมะนาว ตอนเช้าๆกินมะนาวกับน้ำอุ่นก็ได้นะคะ บีบมะนาว
So I just
สักหนึ่งซี่กับน้ำอุ่นหรือว่ากาแฟดำอะค่ะ เฮาบ่กินน้ำตาล
want to have
เฮาบ่กินน้ำตาล แต่เฮากินกาแฟดำกับ เอ่อ มะนาว ใส่น้ำผึ้งเหียน้อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดขมเกินไปนะ
Couldn't help it.
ไดเอท ไดเอท ดูแลตัวเก่า มาชิมรสชาติดูเจ้า อืม มีผลไม้อย่างใส่เข้าไปก็เนี่ยค่ะ เอามาปั่นเข้าไปรวมกับคะน้าเคลได้เลย สามารถเอาไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะ อืม หอมมะนาวกับหอมบักขนัด เพราะใจบักขนัดภูแล อืม หรือใครอะ จะเอากลิ่นทำเป็นสลัดหรือว่าเอากลิ่นกับอันอะหยังอะ ทำสลัด ทำสลัดโรล ทำอะหยังได้หมดเลยนะคะ อืม กินจิ้มกับน้ำพริกกินอะหยังได้เลย มีติดไว้ที่บ้านสักต้นสองต้นนะคะ ไว้ค่อยๆเด็ดกินใบมันเนี่ยเจ้า อร่อย ลำขนาด อืม ถ้ากินแบบสมูทตี้นี่ได้อะ มันจะสามารถ มันมีเส้นใยอาหาร กากอาหารอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยลำไส้เราได้เลย อืม ปั่นสดๆแล้วก็กินได้เลยแบบนี้ บ่ต้องเอาค้างไว้นะคะ เพราะยิ่งสดต่อใดอะ สารอาหารจะมีเยอะ อร่อยล้ำ ลองหาไว้ติดบ้านนะคะ คะน้าเคล สมูทตี้